อ่าสวัสดีครับ วันนี้น้องถังถังจะพามาชมกล้องเว็บแคมนะครับผมตอนนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับผม
มือหนึ่งหกร้อยบาท
อ๋อมือหนึ่งอยู่แล้วครับ อันนี้
หกร้อยบาท
หกร้อยกว่าบาทนะฮะ จะเป็นกล้องยี่ห้อโฮโค
เอส ฮอโค
โฮโค ตัวนี้จะเป็นสอง
จะกินโกโก้อะ
สอง เค ไม่เกี่ยวกับโกโก้เลย
เอ้าก็เมื่อกี้ก็พูดว่าโกโก้ไม่ใช่เหรอ
โฮโค ไม่ใช่โกโก้ เดี๋ยวผมจะต้องเปิดก่อน
โฮ
อันนี้คือถ่ายไว้นี่จะได้เอาไว้เป็นไว้เป็นหลักฐานด้วยนะฮะวิดีโอนี้จะไม่ได้ถูกตัดต่อนะครับ
เออเพื่อ เพื่อ เพื่อมันมีปัญหา
เออ เผื่อมีปัญหาเราจะได้เอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ ในการส่งคืนกับร้านค้าได้นะครับ เพราะว่าเคยสั่งของในเว็บแล้วมีปัญหา ดีที่เราถ่ายเออ
ฮาร์ดดิสก์ด้วย
ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะ อาจจะมือเดียวนะ มือหนึ่งถือกล้อง มันก็เลยจะยากนิดนึง ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวจะพยายาม
เดี๋ยวเราถังจับไว้ให้
เออ ถังๆหนูระวังมือลูก
โอเค
จริงๆอ่ะ เราควรจะเอาขาตั้งกล้องมาถ่ายไง
อืม
แต่เราก็ไม่เอามา แต่จริงๆเรามีนะ แต่เราไม่เอามาถ่าย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราขี้เกียจ
เฮ้ยนั่นไงขาตั้งกล้อง
พาม
นั่นไงขาตั้งกล้อง
ใช่ไง
นั่นน่ะไหนอ่ะ
เออ นู่นขาตั้งอยู่นู่น ให้มันตั้งอยู่นั่นแหละ
อืม
ตั้งอยู่สักไกลเลยขาตั้งกล้อง เวลามีงานก็ไม่เอามาใช้ อ่ะ ลองเปิดดูที่ลูก นี่ ได้ออกมาแล้ว
ทำทะแดม
ให้ให้ให้ทางฝั่งฝั่งถือดีๆนะลูก ถือดีๆ อย่าให้หล่น เอาหันมาโชว์คุณผู้ชมดิ นี่ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อน ไอ้โฮโคนะฮะ
อ๋อไม่ต้องวางตรงคอมเนี่ยดูโลโก้ข้างหลัง
อ่ะ ใช่ ต้องติดอยู่ข้างบนไง อันนี้รุ่นอะไรอ่ะ D I O D I ศูนย์หก หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าอ่านว่ายังไงนะ
ดี ไอ ศูนย์หก
เออ โฮโค ตัวนี้จะเป็น สอง เค นะฮะ
ดี ไอ ศูนย์
สอง เค เอช ดี สี่ สี่ล้านพิกเซลนะ พอดีกล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่ กล้องมือถือนะ อ่า สี่ล้านพิกเซล นะครับผม ตัวนี้สั่งจาก
ดีไอ
Lazada
ซี
ในราคาประมาณ หกร้อย นิดๆนะฮะ ตัวนี้รับประกันของแท้เลย รับประกันกี่ กี่ปีวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับผม
ไหนขอดูหน่อย
ก็คือใหม่แกะกล่องแบบเนี้ย ถ่ายไว้นะครับผม ถ้าใครสั่งซื้ออะไรในเว็บก็ถ่ายไว้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเกิดว่าแกะออกมาแล้วมันมีอะไรที่ไม่ครบถ้วน ไม่สมบูรณ์ก็เราจะได้แย้งกับเขาได้ไง
ดี ไอ ซี โร่ซิก
เออ แล้วทีนี้เราจะแกะกล่องยังไงวะเนี่ย ฮะ ได้ไหม
รู้
ใช่เหรอ ไม่ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดูก่อน แกะทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้ต้องเอาสติกเกอร์ออกเลย หรือเอามือออก หนูจับกล่องไว้นิดนึงดิ เออ จับไว้ เออ นี่ แล้วเราก็จะเปิดอย่างนี้ นี่ไง
อู้เจ็บนิ้ว
โดนอะไรอ่ะ
ก็โดนก็โดนนี้ทับไง
อ่ะ หนูจับกล่องไว้ จับกล่องไว้ พ่อจะดึงอันนี้ออกมา ป๊าบ ออกมาแล
นั่น้คืออะไรเนี่ย
ว มันคือหก
ขอกินนะ
ไม่ใช่ อันนี้อย่าไปกินนะฮะ ไม่ใช่ของกินนะฮะ เด็กๆนะฮะ มันคือไอยากันชื้นนะฮะ ไม่ให้มันมีความชื้นในกล่องของสินค้านะฮะ
ถังไหนก็เล่นตลกไปเรื่อยนี่คืออะไรเนี่ย
นี่เราก็จะได้มาแล้ว เออ
เยลลี่เราขอกินนะ
ไว้ ไม่ได้ลูก ไม่ได้ ไม่ได้พวกนั้น
อะไร
พวกนั้นคืออะไรที่มันมาอยู่ในกล่อง พวกนี้คือ สบู่ สบู่อะไรไม่รู้ <laughs> มีอะไรแถมมาด้วยนี่ สบู่อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เนี่ย นะฮะ อยู่ในกล่องเนี่ย เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอาไว้ถูอะไรเนี่ย
ล้าง
ไม่กล้าใช้อะ เอาไว้ละ สบู่อะไรวะ แทนคำขอบคุณ มันก้อนเล็กไปไหมอะ น่าจะก้อนใหญ่ๆหน่อย <laughs> อ่า รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผม แหม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูระวังลูกระวังระวัง ถือดีๆ นี่ผมว่ารูปทรงเขาสวยดีนะ โอเคเลยล่ะ
แล้วมันจะวางได้ยังไงเดี๋ยวเผื่อร่วง
อ่า ตัวนี้เนี่ยฮะ สอง เค Full เอช ดี นะฮะ นี่ก็มาในสภาพที่สมบูรณ์เรียบร้อยดี แต่ว่าเดี๋ยวการใช้งานเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่ามันร่วงเนี่ยทำยังไงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องถังๆจะรีวิวให้ดูการใช้งานอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามันร่วงแบบเนี้ย
ไม่ร่วงลงมันมีที่หนีบครับ มันมีที่หนีบ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน ไปละครับ สวัสดีครับ ตะแดม อ่า